สวัสดีครับ เดี๋ยววันเนี้ยผมอ่ะจะพาไปกินไก่อบฟาง จะทำไก่อบฟางให้ดู แต่ว่าวันเนี้ยไม่มีไอ้นนท์นะครับ เพราะว่าผมอ่ะมาต่างจังหวัด อยากพาไอ้นนท์มาแหละ แต่ว่าไอ้นนท์มันมาไม่ได้จริง ๆ ครับ มันต้องดูแลแม่ แต่ว่าวันเนี้ยเดี๋ยวผมลุยเดี่ยว เดี๋ยวผมพาไปซื้อไก่ไปครับ นี่นะครับสภาพมาตอน6 โมงจะ1 ทุ่มตลาดปิด ไม่รู้จะได้ไก่เปล่าแต่ว่ายังไงวันเนี้ยก็ต้องทำคลิปให้ได้นะครับ แล้วผมพาดูตลาดเบื้องต้น เดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนทำไก่เลยนะครับ
One hour later.
เดี๋ยวไปดูวิธีการทำไก่อบฟางกันนะครับ ว่าเขาปรุงกันยังไง ไม่รู้ว่าที่สมุทรปราการอ่ะเขามีหรือเปล่านะว่าทำไก่อบฟางกินยังไง ไม่รู้ว่ามันจะเหมือนไก่ย่างหรือไก่ต้มหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำและวิธีการปรุงกันเลยครับ ไปครับผม
สวัสดีครับ เดี๋ยวเราสิมาอบไก่อบฟางกันนะครับ
ไอ้เหี้ย เคลือบฮาคิ ไอ้สัส
แซ่บซึกมานาน อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดอะไรครับ